เช้าคืนวันแรกนะคะ ก็คือเนี่ยตื่นมาแล้วก็จริงๆตื่นตั้งแต่ตี 4ใช่ไหมแล้วก็ไปดูดาว เปิดหน้าต่างเต็นท์ดู เงยหน้าขึ้นไปแบบดาวเยอะมากทุกคน เดี๋ยวแปะรูปให้ดู คือรูปเท่าที่ถ่ายได้นะ ก็ประมาณนี้ นั่นแหละทุกคน คือแบบมันเป็นดาวที่ดีที่สุดในชีวิตเราเลยอะคือดูดาวตอนเช้าเสร็จแล้วก็กลับมานอนต่อ เนี่ยคือทำอะไรแปลกๆด้วยนะ คือดูดาวตอนเช้าบ้าไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้9 โมงกว่าแล้วกำลังจะมาหาข้าวเช้ากินกัน แล้วก็ออกไป ตอนแรกอะแผนว่าวันนี้จะปั่นจักรยานเพราะจะไปคาเฟ่ที่มันอยู่ไกลๆ แต่คือเราตื่นสายอะไรอย่างเงี้ย ก็กินข้าวดีกว่า แล้วน่าจะต้องเดินยาวๆเลยค่ะ เราไปกินข้าวเช้ากัน ทุกคนกินข้าวเช้าเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปแบบว่าชมบรรยากาศรอบๆใช่ไหมเมื่อคืนเรายังไม่ได้พาชมเลย หลังจากที่เราไปสอบถามอัตราเช่าจักรยานเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเรา3คนจึงตัดสินใจว่าวันนี้พวกเราจะเดินไปผาลมสักกันค่ะ โดยใช้เส้นทางจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเดินออกทางพระพุทธเมตตา ผ่านสระอโนดาต น้ำตกถ้ำสอเหนือ แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกกันที่ผาลมสักค่ะ ทั้งหมดนี้ระยะทางประมาณ 10 กิโลค่ะ ส่วนขากลับเราจะใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะคะ เป็นเส้นทางเลาะริมผา ซึ่งจะมีระยะทางสั้นกว่านิดหน่อย แล้วก็ตอนกลางคืนเขาไม่ให้ผ่านเส้นทางที่เราไปเส้นทางแรกด้วยค่ะ เราจะเจออะไรบ้างระหว่างเดิน ไปติดตามชมกันเลย
10-200กูน่าจะเปลี่ยนเป็นมาโครได้
คนทุ่มเทนะคะ เพื่อการถ่ายรูป
โอ้สวยจังเลย
สปอร์แรงเจียม นี่
ไปถ่ายรูปกัน
ตรงนี้แบบสมบูรณ์มากเลยอะดูไม่มีอะไรแต่คือเป็นเหมือนเกาะขอนไม้ที่สมบูรณ์ ที่มีแบบ พวกมอส liverwort hornwort อะไรเงี้ย hornwort คงไม่มีหรอก เพราะว่าไม่เคยเห็น hornwort เลยทุกคนในไทย ดูดิ คือไม่เคยเห็นสปอร์แรงเจียมของจริง เนี่ย แล้วคืออันเนี้ยเห็น นี่ เนี่ยทุกคน น้องน้อย แล้วมันน่ารักมาก โอเคทุกคน ระหว่างทางก็เดินแบบชมธรรมชาติกันมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราถึงแบบสระอโนดาตแล้ว เราออกจากที่พักประมาณแบบ 11 โมงกว่าๆ จนตอนนี้แบบ เนี่ย <laughs> บ่ายสองทุกคน เราใช้เวลาเดินกันนานมาก เพราะว่าแบบแวะชมธรรมชาติเยอะจริง แล้วคือแบบระหว่างทางคือมีอะไรน่าสนใจเยอะมาก คือถ้าไม่ได้มาทริปกับแบบพวกพี่สองคนน่ะ ก็คือไม่รู้จะคุยเรื่องแบบเนี้ยกับใครอ่ะ คือ คือเราอะชอบคุยแบบเรื่องแบบนี้มากๆเลย คือเราก็เรียนมานิดหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็แบบ คือมันดีแล้วก็แบบ feel good มาก แล้วอากาศดีไง คือพี่เขาก็แวะถ่ายรูปแบบ เรียกอะไรธรรมชาติกัน แต่แบบเราก็ฟังเขาคุยกัน แล้วก็แบบโอ้ มันดีมากเลยทุกคนแบบเหมือนได้ใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนมา4 ปีในสมัยป.ตรี <laughs> ก็แบบโอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ใช้แหละ จนตอนนี้เราอยู่สระอโนดาตก็แบบ นี่ คือบรรยากาศดีมาก แล้วก็อากาศกำลังดี มีลมพัดอ่ะ คือมันไม่ร้อนมาก แต่ว่าแบบมีแดดออกบ้าง แต่ อีกด้านหนึ่งก็คือเมฆฝนนะ <laughs> เนี่ยทุกคนดูดิ ลองเงียบ ฟังเสียงน้ำตก น้ำไหล เสียงลม มันดีมากทุกคน โอเค เดี๋ยวไป checkpoint ต่อไปกันนะคะ วันนี้เราจะถึง ร้านบราวนี่ของเราไหม <laughs> ร้านบราวนี่ชมพู่มะเหมี่ยวที่เราสั่งไว้วันนี้ เราต้องไปกินให้ได้ มันอยู่ที่ผาหล่มสัก ก็คือสุดทางเลยอีกหลายโลเหมือนกัน โอเค เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เราต้องไปกินบราวนี่ให้ได้เลยค่ะ จริง ทุกคนคือ ถ้าเราเดินเล่นรอบๆสระอโนดาตอ่ะ ก็จะมีแบบเนี่ย ทางน้ำไหลธรรมชาติอ่ะ คือมันสวยมากเลย ดูดิทุกคน น้ำตกเล็กๆ สำรวจตลอดทาง
ถ้ามาพร้อมโหลดองกับ ถุงเก็บแห้งนะ เขาน่าจะเป็นนักวิจัยอะตอนนี้
ดูดิ
ข้างบนคนคงเก็บกางเกง
สวยมากเลยทุกคน พี่ถ่ายรูปอีกแล้วเหรอ
อ๋อตรงนี้ เพราะที่นี้เราคนไปยืนไปนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะเราจะเห็นจากข้างล่างลงมา มันถ่ายรูปจากข้างล่างขึ้นมาหรือจากข้างบนลงมา ข้างล่าง จากข้างล่างขึ้นมาไม่ใช่จากข้างล่างลงมาใช่ไหม ข้างล่างขึ้นมา
โอ้ยมีกล้วยไม้
ข้างล่างลง
ทุกคนในที่สุดเราก็ถึงผาหล่มสักแล้วค่ะ เย้ ตอนนี้แบบว่า4 โมงอะทุกคน
พอดี 4:05
คือเดินกันนานมาก หยุดแวะนานมาก แล้วก็ คาเฟ่บราวนี่ค่ะ นี่ คาเฟ่ชมพู่มะเหมี่ยว โอ้ย เราไม่ติดต่อเขาก่อนแหละ ในที่สุดเราจะได้กินข้าวและบราวนี่ โอ้ย โอเคเดี๋ยวไปดูนะคะว่าบราวนี่จะเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไง ก็แบบสมคำล่ำลือหรือเปล่า ก็คุ้มค่ากับที่เราเดินมาหลายชั่วโมงไหม ตามไปดูกัน
จดครับจดแล้วเขียนชื่อพี่เลยครับ
ทุกคนบราวนี่ของเรา <laughs> ลองชิมกันดีกว่าค่ะ ให้ดูเนื้อ โอ้ นี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย กินแล้วนะ เหมือนโดนัทอีกแล้วอะ แต่คือ มันไม่หวานมาก ถ้าใครชอบหวานอ่ะ อาจจะไม่ชอบก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่หวานเลย <laughs> มันไม่หวาน แต่ช็อกโกแลตแบบเป็นช็อกโกแลต เรียกอะไรอะเข้มข้นอ่ะ แต่ feel เหมือนเค้กกล้วยหอมที่ไม่มีกลิ่นกล้วยหอม <laughs> แป้งเหมือนโดนัท อะไร feel นั้น ต้องมาลองทุกคน เขาบอกว่าเป็น signature ที่นี่ <laughs> เดี๋ยวกินต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูน้ำต่อ <laughs> โอเค
A few moments later.
ทุกคนหลังจากที่เราได้บราวนี่แล้ว โกโก้เราก็มาแล้วค่ะ มาลองชิมโกโก้กันดีกว่า โกโก้เข้มข้น อันนี้ก็ไม่หวานอีกแล้ว ก็คือเราไม่แน่ใจอะว่าคือเราอะติดหวานหรือเปล่าไงทุกคน เราก็เลยไม่กล้า confirm แต่คือไม่ต้องสั่งหวานน้อยนะ เราสั่งหวานปกติ <laughs> ก็คือเป็นโกโก้อร่อยดีค่ะ คือเย็นชื่นใจ
ครับน้องผู้ชายครับโกโก้หนึ่งกับชาเขียวหนึ่งครับนั่นแหละครับ
<laughs> ค่ะ และเนี่ยคือลูกค้าเต็มร้านเลย น่าจะแบบ เพิ่งถึงพอๆกัน โอเค เดี๋ยวค่ะกินก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพาไปกินข้าวกัน หลังจากที่เรากินอิ่มแล้วนะคะทุกคน ก็คือกินบราวนี่อิ่มแล้ว แล้วเดี๋ยวรอกินข้าวก่อน เราพาทุกคนมาสำรวจผาหล่มสักกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง แบบเป็นวิวที่เขาแนะนำว่ามาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่สวย แล้วก็ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็อยู่ตรงนู้น นี่ ใกล้แล้วแหละทุกคน 4 โมงกว่า เดี๋ยวพาไปเดินดูริมผาดีกว่าว่าวิวเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ คือคนก็พอสมควรนะ แล้วก็อากาศกำลังเย็นๆแบบเริ่มหนาวแล้วอะคือเรารู้สึกว่าหนาว คือตอนเดินเดินมาระหว่างทางเมื่อกี้ใช่ไหม มีบางช่วงตอนช่วงกลางๆค่อนมาทางข้างหลังใกล้ๆถึงผาหล่มสักแล้วอะเรารู้สึกว่า มันร้อน ใช่ แล้วแบบพอเดินมาสักพักเริ่มเย็นปกติแล้ว แล้วก็เนี่ยมาถึงผาหล่มสักอะคือโห อากาศดีมาก ลมเริ่มแรงแล้วก็หนาวใช่ไหม เราเดินไปดูหน้าผากันดีกว่า ทุกคนเราอยู่ริมผาหล่มสักแล้วค่ะ คือแบบริมผาคือแบบมันเป็นทะเลหมอกอะคือไม่รู้อธิบายไม่ถูกอะทุกคนต้องดูเองแบบเมื่อกี้เรา plan ให้ดูแล้วอะคือสวยมากแบบ คือแบบ feel ดีมากเลยทุกคนเรา มันดีจริงทุกคนแบบ โรแมนติกบรรยากาศดี แล้วก็แบบสงบอะ นั่นแหละทุกคน ดูดูดู คือตอนนี้แบบมันยังพระอาทิตย์ยังไม่ตกไง ก็แสงกำลังดีนะแล้วว่าเหมาะกับการถ่ายรูปมากช่วงนี้ คือพอหยุดพูดอะ มันสงบมากเลยนะทุกคน คือชอบ feel นี้มากเลยอะ ดี ดีงามจริง แบบ เป็นเสียงธรรมชาติอะทุกคน โอเคค่ะ ไปชมวิวดีกว่า ทุกคน <laughs> คือ
เดี๋ยวให้ผมอยู่ข้างหลังแล้วพี่ได้มองเห็น
เรากำลัง เดินกลับจาก ผาหล่มสักนะคะ
มันมืดมาก
ใช่ แล้วคือเราก็เลยขอติดไปกับพี่ๆข้างหน้าเมื่อกี้ <laughs> ที่เขานั่งกินข้าวอยู่กับพวกเรา แล้วก็ไม่รู้ทางกลับกันทั้งสองกลุ่มเลย
มองไปสิมันมืดมากเลย
มันมืดจริงๆนะคะ ดูสิ นี่พลังของ ZV-1 นะคะ ก็เลยยังเห็น หน้าเราอยู่ไม่ไฟฉาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไฟฉายของเขาด้วย
<laughs> ใช่พวกเราคือไม่พร้อมอะไรใด ๆ เลย แล้วก็ ค่ะ เดิน ไม่รู้แต่เขาบอกว่าทางเนี้ยมันใกล้กว่าทางที่เราเดินมากันเมื่อเช้า โอเค
แนะนำว่าดูพื้นดีๆ
ดูพื้นดีๆ
เพราะว่า เดินไปก็อาจจะยวบหายไปเลย
ใช่เพราะว่าตรงนี้เป็นทรายอ่ะ เนี่ย <laughs> เป็นทราย
เจริญปุระ
เตะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราขอเดินดีๆ แล้วก็ไปเจอกันที่ที่พักเลยนะคะทุกคน เราเจอ ร้านระหว่างทางหนึ่งร้านนะคะทุกคน
ตรงนี้ก็สวยอ่ะวิวสวย
<sighs>
แค่นั้นแหละ
แสงไฟข้างหน้านั่น
ร้านค้า
<laughs> ยังไม่ถึงนะคะทุกคน
ไหนวะ
ไหนอ่ะเราต้องไปอะไรนะ
กูต้องไปไหนเนี่ย
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอีก 3.5 กิโลไป
บ๊ายบายครับ
ข้างหน้านั่นคือ เย้ เย่ เย่ ในที่สุดเราก็ถึงจุด ตั้งแคมป์แล้วค่ะทุกคน
กี่โมงครับกี่โมง
กี่โมงแล้วอะ
ตอนนี้ 3 ทุ่มประมาณ2 นาที
3 ทุ่ม 2 นาทีโอ้โห
เราใช้เวลาเดินทั้งหมดกี่นาทีครับ
สุดยอดเลย 2 ชั่วโมงได้ไหม
เราออกมาตอนกี่โมงอะ
6
ประมาณ โห
ใช้เวลาเดิน2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ
2 ชั่วโมงครึ่ง
สรุปแล้วเป็นเวลารวมทั้งหมด150 นาที
คือเราเดินด้วยอัตราเร็วที่เร็วกว่าขามาเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าอากาศเย็น
แป๊บนึงนะ150
เหนื่อยค่ะทุกคน
ระยะทาง 10 กิโล
อุ้ย เดี๋ยว น่าจะมีคนไปหาอะไรกินต่อนะคะ
ไม่ได้จริตนี้ต้องตลก
แต่ผักเข้ามาเยอะมากเลยนะ เยอะกว่าร้านนี้มั้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอน้อง
ครับ เนี่ยที่คนกิน โต๊ะไม่เอียง
นี่
เดี๋ยววันนี้
โฉมหน้าของคนที่
ความล้า
หิว เหม็น <laughs> ดูดิสีหน้าออกชัดอะ
เกลียดอ่ะ
มาค่ะ
อ่ะขอทำหน้าคนหิวใหม่ได้ไหม
mission อะไรนะ คนหิว คนหิวแบวมากปะ
ขณะนี้นะครับ เจ้าของช่องของเราได้กลายเป็นเชฟนะครับ
เฮ้ยลงผม หมายถึงผมลงไม่ใช่ผมตัวเอง
เรากำลังเห็นหมูลงไปทอดนะลงไปย่างในกระทะนะครับ คุณอาจจะรู้สึก เฉยๆกับสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับแต่ว่า คุณจะรู้สึกว่าเมื่อคุณเดินมา10 กิโลโดยที่ ไม่หยุดไม่หย่อนเวลา2 ชั่วโมงครึ่งมันจะรู้สึกว่ามันน่ากินมากขึ้นนะครับ
หนูว่าสุกแล้ว
ขอบคุณครับ
กินเยอะๆนะคะ
แล้วก็เห็นคุณได้อาหารจากเว็บเลยนะ
ได้ค่ะ
เหมือนเด็ก
พู ดแบบได้อาหารนี่คือมันไม่เหมือนคนอ่ะ ขอบคุณมากครับแต่ไม่กินเหรอ
เดี๋ยวก่อน
ไม่เหมือนไอ้เว็บมาสถานสงเคราะห์แล้ว แล้วก็ตักข้าวให้กูกินอ่ะ เข้าใจ feel ไหม
ต้องแผ่เมตตาก่อนไหมสเปสตาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มึงต้องท่องข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างก่อนไอ้แบบ
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ท่องกันแล้วนี่หรือยังท่องอยู่ เรามาจิ้มน้ำจิ้มกันนะครับก็ กลิ่นก็โอเคครับ
กินโอเคคือยังไงวะ อธิบายหน่อย
คือน้ำจิ้มที่เนี่ยจะแตกต่างจากร้านเมื่อวานตรงที่ว่าที่เนี่ยจะมีกลิ่นพริกเลย คือคุณจะได้กลิ่นพริกเลยไม่ใช่พริกแบบนี้นะพริกแบบที่เป็นแบบชิลลี่อะไรเงี้ยแบบพริกขี้หนูอะไรเงี้ยจะได้กลิ่นพริกขึ้นมาเลยแล้วก็ที่เนี่ยจะเปรี้ยวแล้วก็เค็มกว่าแต่ถ้าเป็นร้านเมื่อวานมันจะออกมาทางแบบหวานๆแล้วก็จืดๆหน่อยมันจางๆนะครับเหมือนแบบเป็นบ๊วย แต่ถ้าถามว่าชอบร้านไหนก็ชอบร้านนี้มากกว่านะ
ในราคาที่เท่ากันนะคะทุกคน เนี่ยค่ะเราก็มี <laughs> คนมาวิเคราะห์ ให้เราแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้กินน้ำจิ้ม แต่เรากำลังจะกินหมูกระทะเดี๋ยวนะ ไหนขอชิมหมูหน่อย โอ้โหควันคือแบบว่าดี มันร้อนไหมอ่ะ
ร้อนนะ ร้อนร้อนมากเลย แต่ผมว่ามือแตกดีจะได้รู้ว่าร้อนหรือเปล่า
อืม อืม อร่อยทุกคน คือตอนเดินมาใช่ป่ะระหว่างทางอ่ะก็คือไม่หิวเว้ยแต่พอเดินถึงหน้าร้านปุ๊บหิวทันที งงเหมือนกันว่าแบบความหิวมันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน มันดีมาก ดูควันสิ ทำไมโฟกัสหน้าเรา ดูควันดิทุกคน เดี๋ยวขอตัวกินหมูกระทะให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็จะได้รีบอาบน้ำนอนนะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ